สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ แบรนด์ของ เป็นแบรนด์ของ Daiwa นะครับ Daiwa รุ่น GX2 นะครับ ตัวนี้ เขียนว่าอะไร Phantom ครับ3 ball bearing ผลิต Japan นะครับ สภาพก็ใช้งานได้ตามปกตินะก็แต่ป้ายหายไปข้างนะครับ ก็มีริ้วรอยตามที่เห็นเลยนะ ก็หมุนเดินหน้าเงียบแบบนี้เลยครับ หมุนลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ส่วนสปริงหน้ารอกเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังนะครับแต่ดังเบา สปูลส่วนเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ อ๋อนี่คลิกเสียงมันดังเพราะว่านี่ครับจาระบีมันอัดเต็มเลยนะมันทำให้หนืดๆหน่อย ใครได้ไปก็ไปเช็ดไปล้างเอาหน่อยครับ สปูลกลมสวยนะครับไม่เบี้ยว ไม่บิดไม่เบี้ยวครับ ลวดลายก็ยัง ชัดเจนอยู่ครับ ตัวนี้เป็นอะไรคราบอะไรเนี่ย ส่วนฝาข้างในนี้มันมีแผ่นรองมีฝารองเป็นโลหะอยู่นะ ก็ขนาดก็ประมาณ VG10 ครับ เบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ 1000 นะ ส่วนแขนก็พับเก็บได้นะครับคลายน็อตตัวนี้แล้วก็บิดเข้าหาตัวครับ สลับซ้ายขวาได้ครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ ตัวนี้ ถ้าป้ายอยู่ครบนี่น่าจะเป็นพันขึ้นครับ ตัวนี้น่าจะขายอยู่ประมาณ 600-700ครับ มีลองเข้าไปดูในเพจครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่นะผมจำไม่ได้ว่าขายเท่าไหร่เพราะว่า สินค้ามันลงขายไว้หลายตัวครับไม่ จำราคาไม่ได้ทุกตัว